สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยนะจ้าวันนี้อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนะจ้า วันนี้ก็คือตื่นเช้ามาก็ ตื่นเช้ามาตอนหกโมงกว่านะจ๊ะเนาะก็ได้รับของขวัญกล่องใหญ่จากคุณสาพอดีเลยจ้าเนี่ย อืมเพราะว่าเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกนะว่าไปเก็บเอ่อเก็บไข่อีสเตอร์เนาะจ้ะเนาะไข่ช็อกโกแลตเนาะไข่ไก่แล้วก็พากัน แล้วก็นอนตรงนี้จ้ะแล้วเอมม่าไปนอนนั้น แล้วพี่ออยก็ไม่นอนห้องตัวเองพี่ออยก็ไปนอนห้องนอนเพราะง่วงนอนมากดูหนัง ดูหนังไทยดึกจ้ะแล้วทีนี้ก็นอนตรงนี้ รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับนะจ้ะมันอาจจะแก่แล้วเนาะอายุเยอะ แล้วทีนี้มันแข็งจ้ะ พื้นมันแข็งแล้วทีนี้ออกไปเดินได้สองวันกับอีเลียนากับเอมม่าฟิลิปปาเนาะอากาศแบบ ไม่แดดแต่ก็คือร้อนนะจ๊ะก็เลยพากันถอดเสื้อแจ็คเก็ตทุกคนเพราะว่ามันร้อนจ้ะพี่น้อง เออ แล้วทีนี้ถอดออกแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าทำไมลมก็ไม่ลมนะจ๊ะเป็นหวัด อืมวันนี้วันที่หนึ่งวันที่สองเป็นหวัดวันที่สามนะจ๊ะก็เลยว่าอ้าวทำไมมันเป็นหวัดทั้งที่อากาศมันก็แย่เนาะจ๊ะเนาะ ก็เลยนอนนอนตรงนี้แล้วก็ไม่ค่อยหลับเลยจ้ะไอ เริ่มจะเจ็บคอแล้วเนี่ยแต่ก็นี่จะตื่นเช้ามาคุณสาเอามาให้พอดีเพราะว่าคุณสาไปทำงานแล้วเนาะไปทำงานงานแต่เช้า ก็เห็นแม่มากก็ตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าเธอนอนไม่ค่อยหลับเหรอเขาบอกเออฉันเป็นหวัดนอนไม่ค่อยหลับเพราะเขากินกินอาหารเช้าที่ห้องครัวเนาะเมื่อกี้เนี่ยแล้วนี้พอเขาจะไปเห็นถือกล่องมานึกว่าจะเอาอะไรมาโชว์เมียว่าฉันซื้ออันนี้มาเธอว่าโอเคไหมนึกว่าจะถามเมียเนาะพอเขามาวางนึกขึ้นได้โอ้วันนี้วันเกิดตัวเองเออไม่รู้อะไรแล้วแต่เดี๋ยวมาแกะรอลุ้นด้วยกัน ปกติคุณสาเขาก็จะให้แต่เงินเนาะจากเขาจะไม่มีอะไรมาลุ้นมาเป็นกล่องให้เมียแกะเด้อแต่ปีนี้อาจจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีซอง อ่าไม่ว่าใครเนาะ ถ้าเกิดว่าได้ซองจากคุณสาหรือได้ซองจากผัวสิ่งอันดับแรก คือต้องทำอะไรซองนะจ๊ะ ซองว่าอุ้ยได้เท่าไหร่เนาะแต่ไม่เห็นเนาะจ๊ะเพราะว่าเขาจะมีการ์ดมีการ์ดอวยพรด้วยมันการ์ดมันหนาแต่ก็ไม่เห็นว่าตังค์เท่าไหร่จะเปิด ซองเนาะจ๊ะพอดี อ่า เมม memory ในโทรศัพท์เต็มจ้ะถ่ายวิดีโอเยอะแล้วไม่ได้เคยลบออกนะจ๊ะลบออกอยู่แต่ว่าลบออกไม่เยอะนะจ๊ะ ทีนี้ก็เลยต้องลบวิดีโอออกก่อน ค่อยได้มาแกะของขวัญใหม่ กระดาษใหม่ สว่างและตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วจ้ะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยจะได้เท่าไหร่เนี่ย ดูว่าคุณสาจะเขียนคำอวยพรให้เมียแบบ หวานฉ่ำไหม คำอวยพรนี้ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่เนาะ Happy Birthday โอ้ ให้ดูเพลินๆด้วยจ้า ดูคร่าวๆเนี่ย <coughs> โชคดีแต่เช้าเลยวันเนี้ย แล้วก็กล่องนี้อะไรเนาะกล่องนี้ อย่าบอกนะว่าเป็นสิ่งที่แม่เอ็มม่าอยากได้ ถ้าเป็นสิ่งที่แม่เอ็มม่าอยากได้ก็คือแต่งงานกันมาสิบกว่าปี คุณสาเพิ่งรู้ใจเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้จะใช่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ไหม เอ้า มันจะเป็นอันนี้หรือเปล่าในกล่องคงไม่ใช่หรอกเนาะคงเป็นแค่กล่องเปล่า กล่องเปล่าและเอาของขวัญอย่างอื่นใส่เนาะจ้ะหวังว่า เอ้ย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  อะไรนะเนาะ วันนี้สี่สิบเจ็ดขวบนะจ๊ะสี่สิบเจ็ดขวบแล้ว คุณสาไม่เซอร์ไพรส์จริงๆพี่น้อง มันก็เหมือนอย่างนี้แหละจ้ะ คือไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบ เอาเป็นกล่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเขาชอบว่าเมียเมียชอบที่สวนเกี่ยวกับอะไรที่สวนดอกไม้สวนหน้าบ้านสวนหญ้านะจ๊ะ เอาเป็นไฟไฟประดับกลางคืน เขาเรียกไฟอะไร พลังงานแสงอาทิตย์หรือเปล่า เออ ถ้ามีวันไหนแดดออกตอนกลางคืนมาก็จะเป็นไฟอย่างนี้จ้ะ อืมไม่เซอร์ไพรส์เมียเลยเนาะ น่าจะเอาเงินที่ซื้ออันนี้ให้เป็นตังค์ดีกว่าเนาะ แต่ก็ชอบจ้ะถูกใจ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าคุณสาจะซื้อถูกใจเมียนะเนี่ย เนี่ย เป็นแบบพลังงานแสงอาทิตย์ สวยจะถูกใจถูกใจ ต้องรอให้เป็นเนี่ย <laughs> เออ ใช่ พลังงานแสงอาทิตย์จริงๆ แต่อันนี้หน้าหนาวอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาเข้ามาเนาะจ้ะกลัวมันแตก อืม ว้าว ขอบคุณมากจ้ะคุณสา ที่แรกว่าเมื่อเช้านี่ว่า บอกว่าสุขสันต์วันเกิดแม่มากว่าจะหอมเนาะเขาบอกเอาให้แล้วเขาก็จะไปทำงาน ฉันเขาเลยบอกว่า ฉันไม่ต้องการให้เธอหอมขอบคุณใช่ไหมเพราะว่าเธอเป็นหวัดอยู่ฉันไม่อยากติดหวัดนะ นี่แหละจ้ะดูพี่ออยพี่เอสเอ็มมายังไม่ตื่นดูว่าจะมีของขวัญอะไรให้แม่บ้างเนาะจ้ะเนาะวันนี้
คลิปที่ว่าซื้อหมูบดจะมาทำลูกชิ้นสรุปไม่ได้ทำนะจ๊ะก็เลยรีบปั่นตอนนี้จะได้เอาเข้าช่องฟิตแล้วมาทำลูกชิ้น ส่วนซองนี้ก็จะเป็นของบังออนม่วนชื่นจ้ะโอ้ยเพื่อนน่ารักเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยที่บังออนให้มาสองสามวันแล้วแต่ว่าไม่ได้แกะจ้ะรอแกะเพราะมันเกิดจริงๆเนาะมาดูว่าบังออนม่วนชื่นน่ะคุณแม่ลูกแฝดเขาจะให้เท่าไหร่แดงๆๆขอบคุณอีกรอบนะจ๊ะบังออน จะออกเดินทาง ไปเที่ยวกับ น้องอีกที่หนึ่งแล้วจ้ะก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวไว้ให้พี่อิทก่อนตำถั่วลิสงแล้วก็ลูกชิ้น <laughs> ไม่ได้ปั้นเนาะก็เพิ่งมาปั้นจ้ะ แล้วก็ลูกชิ้นของเราวันนี้ก็โลโลสองขีดจากนั้นก็มาหั่นเนื้อ แล้วก็หั่นหมู อืม หั่นเนื้อเพราะว่าลูกๆชอบเนื้อมันแพงมาสั่น หั่นเนื้อไว้ไว้ให้พี่เอสก่อนแล้วจะไป แม่เอมม่าแล้วก็เอมม่าแล้วก็พี่ออยก็จะเดินทางไปเที่ยวอีกหมู่บ้านหนึ่ง เนื้อก็ โลละประมาณ สองร้อยห้าสิบโคนเนาะจ้ะก็จะได้เนื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนอันนี้หมูจ้ะหมูจะมีกระดูกหมูเนี่ยเราต้องล้างล้างก่อนเพราะว่ามันจะมีเศษกระดูกติดน้อยนึงจ้ะ หั่นเสร็จแล้วในเครื่องเราก็จะประมาณนี้นะมีน้ำส้มน้ำส้มสายชูหั่นพริกสดใส่พี่เอสชอบหั่นพริกสดใส่ อ่ะลูกชิ้นวันนี้ก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เลยจ้ะเพราะว่าแช่ฟิตรอบเดียวเอง เด้งหน่อยนึงแต่ว่าไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่แม่ไม่มีเวลาแช่ ที่จริงมันต้องแช่ต้องฟิตสองรอบนะมันจะเด้งน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราก็ประมาณนี้ ไม่ได้เต็มหม้อแต่ก็เกือบเต็มหม้อจะก็ใส่กระดูกอ่อนเนาะ ใส่กระดูกอ่อนหมู หลังจากที่ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางนะจ๊ะเขาบอกว่าให้ไปถึงบ้านน้อง เที่ยงแต่แม่มาออกจากบ้านเที่ยงนะจ๊ะถึงบ้านน้องประมาณเที่ยงสี่สิบจ้ะ ตอนนี้ก็ดีหน่อยพี่ออยมาพี่ออยก็เป็นคน ช่วยขับรถให้แม่ แม่เป็นคนเติมน้ำมัน พี่ออยก็ช่วยขับเอมม่าชอบนั่งหน้านะจ๊ะก็เลยว่างั้นเอมม่านั่งหน้าช่วยแม่ถ่ายวิดีโอหน่อยพี่ออยก็อยากให้น้องถ่ายแม่เอมม่าก็เลยต้องนั่งหลังถ่ายวิดีโอก็จะไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ อันนี้เส้นนี้แม่เอมม่าไม่ค่อยมาบ่อยเด้อ
อ้อมนั่นออยมากนะที่แม่มักเฮ็ดนะ
แซ่บถึงใจ
อืม
หิวแน่บ่หิวแน่ก็กินข้าวเช้าหน้าบ้านเลย
ข้าวเหนียวมันสินอนหลับโอ้ย
สินอนกองกันอยู่
โดนจักดอกว่าสู้ฟัง
บ่ได้บ่ได้เขาเขากะสิบสองชั่วโมง
เขาก็เลยไล่ออกจากบ้าน
ต่ำด้วยแล้วเออ
มันนี้เลยไล่ออกจากบ้าน
มาถึงก็อาหารเสร็จเลยจ้ะได้เวลากินเลยแม่เอมม่าไม่ได้ทำอะไร แค่เอาของมานิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มีทั้งส้มตำนึ่งปลา
กับลาบเนี่ยเนี่ย
ผักอะไร ผักอันผักโหระพาเหรอ
ไม่ใช่มันอีกพันหนึ่ง
โอ้ยเนาะแต่ย่านเนาะอุ้ยน่าเกลียด
ไปกันเนี่ยบ่เนี่ย
คนก็ออกจะสวนกินตับวงตับหวาน
นี่เนี่ย
เออ
อ้าวผมบ่รู้ว่าเป็นแบบ
คนกับงามๆนางกินนี่ล่ะเอ้ย นางกิน
ไปกับเขาก่อน
<laughs> คนกับงาม
ผักนอก
เผ็ด
ๆอุ้ยผักนอกเหรอไม่ใช่อันเดียวกับใบบัวบกไหมอะหนู
อันนี้ก็ซด ลาบดิบนะจ๊ะอืมก็นานๆกินทีเนาะลาบดิบ แซ่บเลยน้องเย็นสาวอุดรทำกับข้าวอร่อยจ้ะ อันนี้เป็นนึ่งปลาใส่ใบกระเทียมนึ่งปลานิล แล้วก็จิบน้ำอ่ากระเจี๊ยบเย็นๆจ้ะไปแก้วหนึ่ง ดูให้ดูสีสันเลยจ้ะลาบเนื้อใส่ตับอุ้ยแซ่บหลาย อันนี้จะเป็นโซนเด็กน้อยกับเด็กน้อยนะจ๊ะ อันนี้พี่ออยก็กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งแชทคุยกับผู้บ่าว
มาหอดแล้วบ่
ไปเจอกันกล้วยเจอกันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เจอกัน เจอกันนะคะ
แม่ปรุงไปไหมวันอาทิตย์
ไปที่ไหน
อ๋อ วันนี้ก็จะนอนบ้าน น้องปุ้ยด้วยจ้ะไม่ได้กลับบ้านตั้งใจมานอน ดูกระเทียมป่าคนไทยเขาเก็บมาฝากกันใบกระเทียมป่า งามแห้งแห้งพุ่นน่ะ เอาไว้ไม่บ้านไม่ได้เลยจ้ะกลิ่นแรงมากพุ่นนะสวยงาม อันนี้แบบคั้นส้มได้แล้วด้วยจ้ะเป็นแล้วเนี่ยคั้นส้มเออเป็น ใหญ่แล้วด้วยนี่โตแล้วนี่ คิดว่าป่าบ้านแม่เอม่าก็โตเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปเก็บนะจ๊ะพุ่นนะ เอา โอ้ยแฟนไอเย็นมารับแล้วจ้ะ คิดว่าไอเย็นกับไอ้น้องเล็กจะนอนไหมถ้ารู้ว่าเขาไม่นอนแม่ไอ้มากก็จะกลับบ้านเหมือนกันแต่ตอนนี้มันกลับไม่ได้เลยเนาะสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่าแล้วจ้ะขี้เกียจกลับแล้วจ้ะถ้ารู้ว่าเขาไม่นอนแม่มากก็ไม่นอนเลยนี่
แอบออกมาทำคลิปข้างนอกยังมีคนมาเห็นจ้ะ แฟนน้องเย็นจะมารับน้องเย็นกลับบ้าน ก็เลยปิดเสียงว่าเสียหายเขา
ได้เวลานอนกันแล้วจ้ะ ข้างบนห้องนอนมีแต่ไม่นอนไม่มัก นอนข้างล่างนี่แหละอบอุ่น กุนัดนะคะเจนะ พี่เอมมากุนัดน้องหน่อย หมดไฟก่อนนะ
อีกเลยค่ะ ไม่งั้นหลานจะบ่นอน
เออว่ามันก็อยากเล่น ตื่นเช้ามาก็จิบกาแฟ ร้อนๆนะจ๊ะ ที่ระเบียงบ้านน้องปุ้ย บ้านกว้างมาก แต่ว่าไม่ได้ขอน้องถ่ายเนาะจ๊ะเนาะถ่ายแค่ในครัวกินข้าว บ้านกว้างจริงๆ แล้วก็สถานที่โล่งมันอยู่ข้างนอกนะจ๊ะคือแบบ สุดยอดบรรยากาศน่ะ แม่มากก็ชอบแบบนี้แหละชนบทชอบอยู่แล้วเนี่ย ดูระเบียงบ้านบ้านน้อง นี่อ่างจากุจีเนี่ยเพื่อนบ้านนะดูระเบียง โอ้ย เนี่ย วิวสวยวิวทะเลแล้วพื้นที่โล่งมาก อืม นะ นี่ตื่นตอนเช้ามาพี่จอยก็กำลังทำ นู่นทำนี่กับข้าวอยู่ อาหารกลัวมันเสียจากเมื่อคืนเนี่ยออกมาไว้ข้างนอก อากาศมันร้อนข้างในเนาะ อืม มีน้ำไหลด้วยเด้อนะธรรมชาติมากเห็นมั้นี่ น้ำไหล แต่ว่าออกไปถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นที่ของคนอื่นนะจ๊ะ มันจะมีไฟฟ้าตรึด
บริเวณบ้านน้องปุ้ยกว้างมากและน้องเขาเป็นคนปลูกผักสวยปลูกดอกไม้สวยจ้ะหลายๆปีที่แล้วแม่เอมม่าก็ไปซื้อผักด้วย
เด็กน้อยป้อนเด็กน้อยแต่อยากหัวอยากหัว
เออ ใครตัวน้องเพิ่นบ่ต่อต้านหมู่บ้านเพิ่นต่อต้านเอียเพิ่นหยาดซ่อนเอีย
อันนี้ อันนี้แม่ป้อนที่แรกแล้ว ก็เลยบ่ได้หิวแห้งปานใด ก็เลยไม่ต่อต้านไว้ละ
มามาให้ป้าอันนี้ก่อนให้ป้าอันนั้นคั่วปากน้องก่อนลูก
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมคะ
เบิ่งเมื่อคืนมีผู้หนึงว่าอยากนอนกับยาย
อนุญาต
เป็นยังล่ะ
เป็นสาวแล้วเนาะ
อยากเป็นสาวแล้ว
โอ
ไปน้อนอยู่บนน่ะอยู่พื้นนะ
พื้นกับพื้นอีหลีบ่
วันนี้บอกให้ขยับไปนอนแล้วพี่เอ็มมาบ่ไป อยากนอนอยู่
แอบถ่ายบ้านน้องจ้ะอันนี้ครัว กว้างมากอืมแพงมาก อันนี้ก็จะให้ดูที่นอนที่นอนกับพี่จอยเมื่อคืนนั้นพี่จอยนอนกับหลานกับน้องเทียน่านี่พี่จอยก็นอนที่นอนเป่าลมนี่จะกว้างมากแต่ว่าแม่เอมม่าไม่ชอบนะจ๊ะถ้านอนแล้วมันจะไม่หลับมันก็เลยนอนพื้นจ้ะ จากนั้นก็จะได้เดินทางเก็บของขอบคุณเจ้าภาพเจ้าบ้านก็จะเดินทางกลับนะจ๊ะ ตอนตอนเดินทางมาเราก็ลอดอุโมงค์เดินทางกลับก็ต้องลอดอุโมงค์ก่อน จากนั้นก็ต้องข้ามสะพาน สะพานพระรามแปดพระรามเก้าจะให้ดูวิวนอร์เวย์สวยทุกที่จริงๆจ้ะโน่นสะพานข้างหน้าโน่นซ้ายมือที่เราจะขับรถข้ามไป นี่ไงขับขึ้นมาแล้วก็เอ็มม่าก็อาจจะถ่ายวิดีโอให้แม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนขากลับนะเพราะว่าถ่ายพี่ออยด้วย <laughs> เพราะว่าเส้นนี้พวกแม่เอ็มม่าก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเนาะอืมก็เลยบอกว่าก็เลยถือสองกล้องกล้องหนึ่งถือให้แม่ กล้องหนึ่งก็ถือให้พี่ออยอย่างนี้จ้ะ สวยสวยสะพานบ้านเขาก็สวยงามแถมวิวนี่ก็คือวิวภูเขาทะเลสวยข้างบนก็คือยังเป็นหิมะเนาะจ้ะหิมะบนภูเขาเพราะว่า ข้างบนภูเขาสูงๆความเย็นมันยังเย็นมากหนาวมากหิมะก็ไม่ละลาย ทีแรกก็ว่าจะกลับเลยก็นึกขึ้นได้ว่า วันนั้นอ่ะไปร้านเอเชียแล้วเขาปิดแล้วแม่มาไม่ได้ของนะวันนี้ออกจากบ้านน้องปุ้ยแล้วก็มาร้านเอเชียจ้ะร้านเวียดไทยต่อเลย แล้วก็ เสร็จจากนี้ก็กลับบ้าน
Gå filme, gå filme, gå filme.
เป็นชั่วโมงแล้วตัวนี้แต่แต่แต่ตัวนี้เพิ่งเอาออก
แล้วทำไมทำ ทำไมทำให้เยอะจัง
I was forced to film, sorry.
ฮะ
โอ้ โอ้นี่ไง ว้าว
ส่งเค้กร้านพอใจ
เอมม่าถือดีๆค่ะลูกถือแล้วก็ถ่ายฟิล์มมาอยู่ใช่ไหม
No.
เอออย่าพูดดีๆลูก
เอา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ย่าน
มี่ไม่ได้พูดดีๆเลย
ย่านขี้ไล่กี่ย่านเงา
เออพูดดีๆค่ะ
อ๋อทำสวยๆค่ะคนสวยเขาก็ต้องยิ้มใส่กล้องหรือจะเฮ็ดยังสั้น
สวย เดี๋ยวแม่ทำขนมปังให้กินนะ
อืมทำไปกินได้ขนมปัง
ว้าว
ไม่ได้กินไอศครีมเด้เอา
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย มาเซอร์ไพรส์
กินให้สนุก แล้วก็
ว้าทำไมทำให้ก้อนเบลเลอร์บล่า
เธอกล่องฉันเล็กเธอเห็นไหม
ตาย
มันหนีบอ่ะลูกหิ้วอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้มันหนีบอ่ะ
อืม อืม เออเออ เอ็มม่าไอปิดคลิปแล้วก็ถ่ายเอยอีเลียขอถ่ายรูปหน่อย
ใช้อัน
เอ็มม่าถ่ายรูปหน่อยยังละโอ้ยให้เลยไหมล่ะย่าง
ใส่นางร้าน
ให้แม่นบาปเลยลูก เปิดเลยด้วยจ้า เปล่าแล้วไม่ได้เปล่าแอบ
Um, nei.
Emma, vil du se? Ok. <laughs> คุยกับออย <gasps> Wow! แม่บ่เบิ่งวะ Look at this. Oh. Neste. Ooh.
โชว์ความสวยความงามแล้วก็เอาเค้กไปเข้าตู้เย็นจ้ะ จากนั้นก็ไม่ดูว่าของที่แม่เอม่าได้วันนี้ก็คือเข้าร้าน อ่า ปกติร้านธรรมดาของนอร์เวย์แล้วก็ไปร้านเอเชียก็ได้ของมาเยอะอีกแล้วจ้ะ สามสี่ถุงอันนี้ แรดดิกไม่แพงก็เลยซื้อมากินเนาะจ้ะ แล้วก็ที่อยากได้ก็คือเผือกนี่แหละ
และพรุ่งนี้ก็จะไปทำธุระปะปังกับน้องน้องคนไทยอีกที่หนึ่งจ้ะ ก็ดีหน่อยพี่ออยมาก็ได้มีคนขับรถให้เนาะจ้ะถ้าขับเองไม่ไหวจ้ะเอ่อเนื่องจากของก็ได้ประมาณนี้เนาะของร้านรีมาอยู่ทางโน้นจ้ะเออไอ้น้อยมาเซอร์ไพรส์วันเกิดก็เอาเค้กเข้าตู้เย็นแล้วจ้ะยังไม่กินเด้อมื้อแลงนั่นแหละ ตอนนี้ยังมันยังเกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้ว จะกินตอนเย็นแล้วแหละจ้ะตอนนี้ยังไม่มีเวลากินต้องทำขนมปังก่อนแล้วจ้ะ
หลังจากที่ปั่นขนมเสร็จนะจ๊ะก็มาดูก่อนว่าหิวข้าวพอดีได้ข่ามาจ้ะข่าเข้ามาลดราคาสองขีดยี่สิบเก้าโคนเองถูกมาก
ข่าจ้ะข่าลำข่าต้นข่าหนึ่งโอ้ยหนึ่งเซปานินสุดยอดเลยจ้ะข่าก็งามข่างามแน่เสียงามงามซ้ำสอยมาจากเมืองไทยกับบ่แมนเนาะจ้ะส่งมาขายต่างประเทศ
เพราะปกติเมืองที่แม่เอม่าอยู่จะไม่ใหญ่นะคนเขาไม่เคยเห็นเอาข่าอ่อนมาขายข่าอ่อนก็คือเรามานึ่งเนาะนึ่งนึ่งจิ้มน้ำพริกนึ่งใส่ปลากินกับข้าวเหนียวอย่างนี้จ้ะแต่สงสัยทางเขาเคยเขาอาจจะเอาลองลองเอามาแล้วทีนี้มาแถวบ้านแม่เอม่าอาจจะมีคนอีสานแต่ละจังหวัดกินไม่เหมือนกันเขากินไม่เป็นเนาะก็เลยอาจจะขายไม่หมดเขาเลยมาลดราคาจ้ะถูกถูกจริงๆแต่ถามว่าข่าแบบอ่อนๆแต่ว่าพอจะมาถึงเราแล้วเขาปอกเปลือกมามันก็จะแข็งเนาะเหมือนหน่อไม้อะไรเงี้ยถ้าเราปอกเปลือกก่อน กว่าจะได้ต้มได้แกงได้นึ่งมันก็จะแข็งนะจ๊ะแต่ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าเขาเอามาลดราคา เป็นอาหารที่แม่เอมม่าโปรดมากๆอีกอย่างหนึ่งอาหารอีสานนะจ๊ะนึ่งข่าแต่ก็ต้องมีนึ่งนึ่งปลาด้วยแล้วก็จิ้มแจ่วแจ่วแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆวันนี้หิวข้าวมากๆจ้ะ ก็เลยไม่มีเวลานึ่งปลาก็จะขอจิ้มปลาร้าสับ เอ่อสักหน่อย ก็คือจะล้างก่อนเนาะล้างก่อนแล้วก็มานึ่งเนี่ยนึ่งก็แล้วแต่ว่า ก็ประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีนะไฟแรงๆจากนั้นก็รอให้ข่าเสร็จแล้วแม่อาม่าก็จะมาไอ้นี่แล้วจ้ะเนี่ยมาชั่ง ชั่งเผือกโลครึ่ง เผือกนี้เป็นเผือกสดแล้วก็เป็นเผือกที่แช่ช่องฟิตนะจ๊ะ จะทำประมาณวันนี้จะทำไส้เผือกประมาณกิโลเดียวพอแล้วก็จะมาปอกเปลือกสด แต่ว่าต่อไปจะไม่เอาเปลือกสดแล้วจ้ะเปลือกสดมันไม่ค่อยหอมถูกแต่มันไม่หอม
ไปเลยเนาะพ่อนอนอยู่
มันเสียอย่างด้วย
หืม
มันเสียอย่าง
มาสิทอดไก่ตำมะฮุ่งอยากอยู่บ่ มันบ่อยากอยากหยัง มื้ออื่นสิเฮ็ดเนื้อย่าง กับหมูกระทะ
เอ่อ ไปกินตำซั่วก็ก็บ่เอาหลาย
ตำซั่วกับข้าวเหนียวหรือตำซั่วซื่อๆ
บ่มีไก่อยู่
เผือกสดนี่คิดว่าซื้อมาจากประเทศอื่นเนาะ เออไม่ได้นำเข้าจากประเทศไทยจ้ะจะไม่ทำอีกแล้วเผือกอันเนี้ยมันมันแห้งแล้วมันเสียเยอะถูกก็จริงแต่ก็ต้องมาปอกเปลือกต้องมาอะไรหอมก็ไม่หอม ต่อไปก็คือจะเอาแต่เผือกถ้านึกอยากกินไส้เผือกก็จะเอาแต่ไส้ในช่องฟิตนี่แหละจ้ะเผือกเผือกที่นี่เอามาจากเวียดนามอยู่เพราะว่าแม่เอมมาอ่านในในถุงเขาแต่ว่าเผือกสดมันเขาไม่ได้เขียนบอกเนาะเขาขายเป็นกิโลกิโลโลครึ่งอะไรแล้วแต่ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน จากนั้นรอให้นึ่งเผือกมันจะสุกแล้วก็มา ปอกเปลือกมะละกอตำส้มตำให้พีเอสจ้ะพีเอสอยากกินอยากกินข้าวกับข้าวเหนียวกับตำส้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแม่มากก็แบ่งส้มตำออกน้อยนึงเอาไว้กินตัวเองแล้วจ้ะ อันนี้จะตำไม่ค่อยเผ็ดมาก ประมาณไม่ให้เกินสิบเม็ดนะ อืมเสียดาย ส้มตำเสร็จข้าวเหนียวฮ้อนๆของคุณแม่ทำให้ลูกก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ สายข้าวง่ายๆไม่ต้องคนไปคนมา <laughs> ขวดลงกล่องข้าวแล้วจ้ะอันนี้จะเป็นอบ ขาไก่ให้พีเอสสองชิ้นจ้ะ เนี่ยส้มตำเดี๋ยวแม่แม่แม่มาก็จะแบ่งออกน้อยนึงตำมะฮุงเอาไว้กินเอง จากนั้นก็ได้เวลาขานึ่งขาเสร็จเรียบร้อยขอขอกินข้าวก่อน
จริงนึ่งค่ะ กินกับปลานิลนะจ๊ะนึ่งปลานึ่งปลานิล ปลาหมักไว้แล้วแต่ไม่มีเวลานึ่งวันนี้หิว กินกับข่าที่นึ่งไว้ก่อน นึ่งข่า นึ่งผัก นึ่ง ข่านึ่งผักนึ่งปลาแม่มามักแห้งแห้ง อาหารอีสาน แต่ต้องเป็นแจ่วมะกอกนะจ๊ะ แจ่วมะกอกพริกสด มะเขือเทศ ปิ้งเนาะ ตำ อันนี้หิวจ้ะมันกับปลาร้าสับ ก็พอได้อยู่ หิวไม่มีเวลานึ่งปลาไม่มีเวลาทำแจ่ว รอให้ขนมปัง ขึ้นฟู คุณสาวจะไปทำงานแล้วนอนเพิ่งตื่น ตื่นหกโมงไปทำงานหกโมงครึ่ง เริ่มเริ่มทำงานทุ่มหนึ่ง อืม ของโปรดของโปรด เอ้า
Jeg kan vise at jeg her på.
สุด
Topp.
ก็งามได้ละทบจนคิดได้
Nei.
โอ้ย
Sei
กินเค้กก่อนเมื่อย ที่หาเบิ่งให้ โอ้ยมีอยู่เตี่ย ใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ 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 แอล
Sei
แทร X
sei extra small.
โอ้ยผมไปใส่เสื้อเอ็มม่าชุดเอ็มม่าคุณ เอ็มม่ามีอยู่ จะมวงอ่อยจะไปยังมวง
Den og kvart på syv.
อืม ละลายในปาก อืมตรงกลางเราใส่มะพร้าวจะเดี๋ยวอ่อยอืมแบบ หอมมะพร้าว อืมหายเหนื่อยเลย อืม เนี่ย กินกับกาแฟ ร้อนๆ ไปกินเฟะกาแฟบ้านน้ำปุ้ยหลายแล้ว อืม
กินเค้กเสร็จเผือกก็สุกพอดีจ้ะอันนี้สากนั่นตำส้มตำแล้วจ้ะต่อไปจะมีสากใหม่มาเริ่มไม่เอามั่วกันแล้ว นี่เสร็จแล้วจ้าไส้ กวนอะไรนะกวนไส้เผือกแล้วจากนั้นแม่มากก็ใส่ไส้ไปรอบนี้ขนมปังไม่ค่อยสุกจ้ะ <laughs> แค่นี้แหละเนาะจ้าพรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อบายบาย